เทิดทศมราชัน มิ่งขวัญนิกร พระการุณอุ่นอาทร ดั่งพรสวรรค์ พระเมตตา อาณาราช หยาดฟ้าอนันต์ ทิพทานสรรจากชั้นสวง สู่ปวงชน ศาสตร์สืบสาร มั่นราชธรรม ล้ำโลกา ปกประชา ไทยผาสุขทุกแห่งหน เฉลิมพระชนมพรรษา สุภมงคล เทวาดล พรประสงค์ ทรงพระเจริญ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการ ผู้บริหาร และพนักงาน การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย และบริษัทในกลุ่มกฟผ.
น้อมอธิษฐานจิตด้วย ภักดี ขอพระบารมี เกริกล่า จตุรพิธพรศรีสิริสวัสดิ์ ดลทะอยู่คู่ฟ้า ปกเกล้าปวงสยาม ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้ากลุ่มบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน
ยี่สิบแปด กรกฎาคม ประชาตรึก น้อมสำนึกพระคุณไทยแผ่ไพศาล บังคมบาทถวายพระพร บวรดาน พระภูบาล ทรงศักดา เดชาชัย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร และพนักงาน การไฟฟ้านครหลวง
ด้วยบุญญานุภาพองค์พระทรงเดชป้องปกเกตไทยสุขทุกสถาน ยี่สิบแปด กรกฎาคม ราชก้มกราน ขอพระเกียรติแผ่ไพศาลสรานทรง ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย ผู้บริหารและพนักงาน สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย ดำเนินตามรอยพระบาท ราชนก อุปถัมภกบำรุงชาติพระศาสนา เกียรติกิระวชิรเกล้าเจ้าจักรา เกริกบุญญาขัตติยวงศ์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการ ผู้บริหารและพนักงาน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เฉลิมชน ภูบดินทร์ ปิ่นกษัตริย์ สยามรัฐพิพัฒน์ใน ร่มไอศูนย์ วชิรเกล้า เจ้าแผ่นดิน ถิ่นจำรูญ เกียรติเพิ่มพูน ราชสองส่ง ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร พนักงานราชการและเจ้าหน้าที่ สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด สำนักงานปปส กระทรวงยุติธรรม ราชสิโรธร่วมพร้อม น้อมประนต พระทรงยศวชิรเกล้า เจ้าสยาม ทะเกิงเกียรติเปี่ยมปรีชา จันยางาม สวัสดยาม เฉลิมชน มงคลครอง ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายไมตรี สุเทพากุล ประธานกรรมการการแข่งขันทางการค้า คณะกรรมการการแข่งขันทางการค้า ผู้บริหารและพนักงานเจ้าหน้าที่ สำนักงานคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้า
เฉลิมพระชนมพรรษา นรานาถ บังคมบาทถวายพระพร ขจรสรร ขอพระทรงกริดา เดชาอนันต์ เป็นมิ่งขวัญ ทวยราษฎร์และชาติไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการ ผู้บริหารพนักงานและลูกจ้าง สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
เฉลิมพระชนมพรรษา นรานาถ บังคมบาทถวายพระพร ขจรสรร ขอพระทรง กริดา เดชาอนันต์ เป็นมิ่งขวัญ ทวยราษฎร์และชาติไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการ ผู้บริหาร และพนักงานการท่าเรือแห่งประเทศไทย
บ้านที่มีผืนดินอุดม มีสายน้ำหล่อเลี้ยงชีวิต บ้านของเราเติบโตมาไกลจนถึงวันนี้ หลากหลายโครงการที่ทรงสืบสานและทรงริเริ่ม ล้วนเกิดขึ้นเพื่อยังประโยชน์สุขสู่อาณาประชาราษฎร์ที่ทรงห่วงใยเสมอมาด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการผู้บริหารและพนักงาน บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด